เฮ้ยใครหัวเราะ
อ๋อระวัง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 โอ้ยเดี๋ยวบาดหน้าลูกเอ้ย
ยาวเหลือเกิน
น้องดูงานเมื่อวาน มีคน เอาอันนี้มาให้พี่ธีกับน้องพีนะนี่ของน้องพี ก็อันนี้ของพี่ธีนะขอบคุณมากๆเลยนะคะน่ารักมากเลย อันนี้ว่าตั้งใจว่าจะไม่แกะนะจะเอาไว้อย่างเงี้ยแหละเป็นที่ระลึก แล้วก็มีตรงนี้ด้วย เป็นมงกุฎ มีทั้งของพี่ธีน้องพีเลย นี่มีปีกด้วยนะพี่ธีมีปีกแล้วนะคะนี่ปีกน้องพีอยู่ข้างล่างสีขาวของพี่ธีสีฟ้า
อุ้ยระวังลูก
ดูผู้ชายเล่นดูผู้ชายเล่น หนูระวังหกล้มนะหน้าทิ่มนะลูก คุณอุดมพรส่งมา20ดวงขอบคุณค่ะอุ้ยน่ารักลูก คุณวรรณาส่ง10ดวงนะคะเด็กๆน่ารักมากค่ะเมื่อวานเจอ4คนเลย คุณผุดพันธ์นะคะ คุณเพญนภาส่งมา10ดวง ดีค่ะน้องบิมดูไลฟ์ทุกวันเลยดูไลฟ์ทุกวันเลย84นี่น่ารักทุกคน84เหรอ กำลังกินเลอเลิศเลยค่ะ เนี่ยเขาเพิ่งได้ถุงมืออันใหม่มาจากพี่อั๋น ถุงมือยักษ์
Two
ทำอะไรอ่ะชกเหรอ
นี่ไง มีเลเซอร์ เล่นเลเซอร์แค่นี้เอง Three นับให้พี่ใส่ลุงหน่อยสิ three
สนุกแล้วเนาะพี่เสลุงระวังหนูระวังโดนพี่เสลุงเจ็บนะลูก
เอามาเอามาเอามา
เออ
Three 2
โทรศัพท์ใครป้าปุ๊ก ของป้าปุ๊กปะ
ใช่
แต่เบอร์ใครไม่รู้โทรมา น้องพี่เบาๆลูกน้องพี่เบาๆน้องพี่พอแล้ว
มาโทรกลับได้ไหมคะ
น้องพี่พอแล้วลูกไม่เอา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 
ใส่ลุงใส่ลุง
ไหนโชว์มือให้แบบนี้ดูสิ เอออะไรล่ะขึ้นมา เนี่ยรู้เล่นตะโกนเสียงดังเนี่ยไอหมดแล้ว ระวังระวังเดี๋ยวเจ็บ พี่เสยหลงอยู่นี่นะ มีจะไปกินข้าวแล้ว